ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
ทุกคนนั่นก็คือตึก Johnnie Walker เราอยู่ที่เมืองของ Whisky นะจ๊ะ นี่ข้างบนมี flag เนี่ย อ๋อเป็นไง เจอแรมสีม่วงไปด้วย เข้ากับตึกพอดีเลย ประมาณนี้ดีกว่า คนมาเข้าไปเลยนะ แพรรี่พยายามจะซื้อทัวร์ที่นี่ แต่ว่าแบบมันเต็ม ไม่เป็นไรไปเดินเที่ยวจ้ะ ว้าวดูสิ ว้าว มีของเต็มเลย วันนี้ผมก็ everything
เนี่ยทุกคนถ้าเรามาเที่ยวสกอตแลนด์นะ ถ้าเรามาถึงถิ่นแล้วเนาะของสกอตวิสกี้มันก็ขาดไม่ได้ใช่ป่ะแบบว่าเราก็ต้องมาเยือน Johnnie Walker มาถึงถิ่นแล้วพาริสก็เลยจะต้องมาชมร้าน Johnnie Walker ที่นี่ ดูสิมันมีหลากสีมากเลย ขวดละ 45 ปอนด์ก็ตกประมาณ 1,900 กว่าบาทเนาะ 1,900 2,000 บาทประมาณนั้นแหละดูสิตื่นตาตื่นใจมีหลายรสชาติมาก ก็คือรสชาติสกอตวิสกี้ที่มาจากหลายแหล่งผลิตในสกอตแลนด์นั่นเองแหละทุกคน มีคนมารอทัวร์ด้วยมันมีทัวร์ด้วยนะ แต่แพรรี่ซื้อไม่ทันมันเต็มแล้วอะทุกคน ทุกคนหรือว่าจะซื้อของที่ระลึกก็มีขายด้วยนะนี่ดูดีเป็นสมุดบันทึก Johnnie Walker ไงเผื่อใครไปหาลูกค้าแล้วก็เอาสมุดนี้ไปดูขี้เมาดีนะ นี่ที่คนเหล้า ที่ชงเหล้าทุกคนนี่5 พาวเองอะประมาณเท่าไหร่นะเดี๋ยวก่อนประมาณ100กว่าบาท อันนี้แพรรี่ต้องจัดแล้วต้องจัด โอ้ยน่ารัก โอ้ยเป็นรูปหมวกด้วย โอ้ยมีเซตเล็กๆน่ารักด้วยทุกคน แต่ว่าไม่มีรสชาติอะไรพิเศษเท่าไหร่เนาะก็เป็นแบบรสชาติทั่วไป ไม่มีราคาบอกด้วยอะเท่าไหร่ก็ไม่รู้อะ โอ้ยอันนี้อะไรอะทุกคน โอ้ มันคือน้ำแข็งเหรอ ใช่ มันคือ ใช้แทนน้ำแข็งอะทุกคนเอาไปแช่ช่องฟรีซให้มันเย็นใช่ป่ะแล้วก็ใช้แทนน้ำแข็ง แล้วก็มันจะไม่เหมือนน้ำแข็ง คือถ้าน้ำแข็งมันจะละลายแล้วน้ำออกมา แล้วก็ทำให้รสชาติเหล้ามันเปลี่ยนไปใช่ป่ะ ใช้แบบนี้ก็จะดีมันแบบว่า on the rock ไงทุกคนนี่ดูดิ อันประมาณ 400-500 บาท Gold Label ทุกคน Gold Label ราคาก็อันไหนก็ไม่รู้ว่ามันมีหลายตัวมาก อันนี้คืออะไรเนี่ย 46 ปอนด์ก็ประมาณ 2,000 บาทเนาะ อันนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้ น่าจะเป็นตัวนี้แหละ ดูดีมีหลากหลายรูปแบบเลย แล้วก็อันนี้สามารถสลักชื่อได้ด้วยนะ แต่ต้องแบบมีเวลาหน่อยอะ อันนี้ก็จะเป็นตัวเหล้าสกอตวิสกี้ที่มาจากแหล่งผลิต 4 แหล่งที่แตกต่างกันนะคะ ก็จะใช้วัตถุดิบแตกต่างกัน อันนี้ก็เป็นมาจากที่ไหนอะสีเขียวก็คือ Lowlands อ่านออก อ่านถูกป่ะก็ไม่รู้ อันนี้ก็มาจากแหล่งผลิตที่ว่าอะไรเนี่ย Highland ทุกคน อ๋อ Lowland กับ Highland ไง แล้วก็อันนี้มาจาก อะไรอ่านไม่ออก Speyside หรอ ไม่รู้ เป็นไม่รู้เพื่อนๆอ่านเองแล้วกัน <laughs> แล้วก็อันนี้ก็คือ Islay Origin นะแหล่งผลิตใช่ไหมอ่านงี้หรือเปล่า เออ นั่นแหละ แต่ละอันก็จะรสชาติแตกต่างกันไปอ่ะ
ทุกคนด้านนี้ก็จะเป็นกล่องของขวัญของ Johnnie Walker นะ ก็จะมีวิสกี้รสชาติต่างๆ พร้อมของแถมดูสิตระการตาเต็มไปหมดเลย ทุกคนและอันนี้ก็คือ Johnnie Walker Blue Label ค่ะ ตัว top top ของ Johnnie Walker เลยนะ อันนี้ต้องดื่มแบบ on the rock ถึงจะดีนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น Blue Label ขนาด 700 ml นะคะ แถมแก้ว 2 ใบราคาอยู่ที่ประมาณ 8,500 บาทค่ะ แต่ทางด้านนี้ก็จะเป็น Blue Label ที่เป็น Limited Edition นะคะ ราคาก็จะแพงกว่าอันเมื่อกี้ แล้วก็ไม่ได้แถมแก้วอะไรนะ ราคาอยู่ที่ประมาณ 9,020 บาทค่ะทุกคน
เมื่อก่อนแพริสเคยซื้อมาดื่มนะ ทุกคน Blue Label จำได้คุณว่าเปิดออกมาแล้วจะเป็นกล่องกำมะหยี่นะ
เออ อันนี้เป็น Johnnie Brown นะแพริสไม่เคยเห็นเลยอ่ะ ไม่เคยกินรสชาตินี้อ่ะ ถูกด้วยขวดประมาณ 1,000 บาทเองอ่ะ น่าลองนะ น่าดื่มมากเลย อันนี้ Paris อยู่ในห้องที่เขาเขียนว่า rare and exceptional นะ ก็คือแบบว่ามีความ rare หายากนะ น่าจะเป็น Whisky ที่อยู่ในเครือ Johnnie Walker นี่แหละ แต่ว่าเขาจะแบ่งเป็นรสชาติว่าแบบรสชาติออกเผ็ด ออก creamy ออก smoky แล้วแต่ใครชอบแบบรสชาติประมาณไหน ตอนนี้ Paris ก็ช้อปปิ้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยว Paris จะกลับโรงแรมไปแล้วก็ไปแกะให้ดูว่า Paris ได้อะไรมาวันนี้ค่ะ เย้
แพริสจะ unbox แล้วนะคะเพื่อนๆ แทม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  นี่เลยทุกคนพาริสได้ตัว 18 ปีมานะคะ เป็น Johnnie Walker 18 ปี ตัวนี้จะอยู่ range อยู่ระหว่าง สูงกว่า Johnnie Walker Gold นะคะ แล้วก็ต่ำกว่า Johnnie Walker Blue นะคะ เป็นตัว 18 ปี เรามาดูข้างในกันเลยนะจ๊ะ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ มันเป็นแพ็ค festival นะคะ ก็คือตัว Paris เนี่ยก็จะได้ตัว 18 ปีมา 70 มิลลิลิตรนะคะ แล้วก็จะได้แถมมาเป็น Blue Label ค่ะ 2 ขวดเล็กขวดละ 50 ml ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ Paris จะเปิดให้ดูนะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ดูใกล้ๆเลย สำหรับคอ Whisky นะคะ สำหรับ Johnnie Walker เนาะ คนอาจจะเคยกิน Red Label หรือว่าเป็น Black หรือว่า Green แล้วก็ Gold แล้วก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ แล้วก็จะเป็น Blue Label นะคะ เก็บก่อน เรามาดูตัวที่เขาแถมน่ารักน่ารักกันมาสิ ดูสิ น่ารักมากเลยอะทุกคน ตัว Blue Label อะใช่ไหมเราไปเที่ยวผับเราก็แอบเอาใส่กระเป๋า ไม่ดีนะ don't do it <laughs> น่ารัก แล้วพาริสก็ยังได้ที่ชงเหล้ามาด้วยนะคะ นี่เขาก็จะแพ็คมาอย่างดีเลย นี่ค่ะเพื่อนๆ ที่ชงเหล้าก็จะเป็นตานี่ Johnnie Walker เดินอยู่เนี่ย นี่แล้วก็เป็นชงเหล้ากึ้ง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  โอเคทุกคน วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามไว้จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะจ๊ะเพื่อนๆ